2 3กันอ้ออย่าเพิ่งหาวเล่น1 2 3กัน1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6ตาเทนตกกระได I am sorry จักกะจี้หัวใจ I am ตกกระไดหัวใจ จิ้ม พี่1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6ตาเทนตกกระได I am sorry จักรจี้หัวใจ I am sorry จักรจี้หัวใจ I am ตกกระไดหัวใจจิ้ม พี่ ดีกว่าเนาะ